สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภุสุคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็อยู่กับข่อยอีกแล้วสาวหนำแม่เฒ่าทุนี่ก็ได้เพราะว่ามีลูกเลยเด้ลูกหนึ่งเฒ่าเลยนะพี่น้อง
อายุเท่าใดแล้วจ้ะ21แล้วบ่
เบิ่งน่ะ ปี2000เท่าตัวนี้เดี๋ยวนี้2022ติ
เออ
ฮะก็22ปี
โอ้22แล้วบ่เจ้า
เออ22เดี๋ยวได้ เพราะว่า เกิดปี2000ว่าซั่นนะแต่พ่อแม่สิตัวหรือบ่ตัวก็บ่จักแต่เพิ่นว่าข่อยเกิดปี2000ว่าซั่นนะก็ได้
แต่หน้าตานี่ไปฮอดใช้แล้ว
แต่หน้าตานี่ <laughs> 40-50แล้วนะ <laughs> หลายลูกหนึ่งพี่น้องแต่ว่า ไปหันไปนี่นี่ครับ แนมเบิ่งอยู่ดอกว่าเฒ่าเด้แต่ว่าอายุนี่
เทียบกับตาอุลิไปเท่ากว่าคันสมมุติว่าไปนำกัน
จักแล้ว
บ่นะมีคนเคยท่วงอยู่บ่
ถ่วงอยู่ดอกแต่ว่าข่อยบ่ได้ทากระแปงเลยซำใดซำหนึ่งข่อยบ่ได้ทา คนนี่พี่น้องทาไก่นี่งามหย่อนคนคนงามหย่อนแตงพี่น้องข่อยคันข่อยแตงนี่ข่อยก็พอเบิ่งอยู่ได้ <laughs> บ่ถึงขั้นขี้ลายบ่ถึงขั้นงามแล้วก็แบบว่า ไปใช้มาใช้บ่อายผู้อายผู้งอนปกติแล้วข่อยเป็นคนขี้คร้านเพราะมีลูกน้อยละคร้านพี่น้องคร้าน ทากระแปงเดี๋ยวนี้ลูกหันแห้งตื่นมาน่ะเอ๊ะตื่นมาน่ะเอ๊ะเฮ็ดหยังบ่ได้มื้อนี้นี่
แม่นจะว่าลูกชาย เจ้าอันเป็นตัวถ่วงความงามของแม่โตจะบ่
อยู่ทวงหั้นแหล้ว
หึ
หมู่อยากงามก็บ่ได้งาม
เป็นจังไดจะบ่ได้งาม
ค่าลูกชายมีมื้อนี้พี่น้องก็คือจะได้แต่ลูกชายนอนบาง3 โมงนี่แหละ4 โมง แล้วตัวเองหูเมื่อมาบาง5 โมง6 โมงแล้วลุกไปทาไปช่วยหนาเลยพี่น้องช่วยหนาแล้วฟ้ามาทากระแปงหวีผมเรียบร้อยยังว่าได้ทากระแปงมื้อนี้ก็ได้ บ่ได้ไปไสสามพี่น้องก็อยู่เฮือนกับลูกอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสาวหนักนี่
เอามันสบายดีนะติ
สบายดีนี่ล่ะ สบายดีนะตี้ สบายดีนี่ล่ะเบิ่ง สวัสดีอ้าวบ่สวัสดีครับจักดีโอ้ยเป็นลูกยูทูบเบอร์แม่นสิเฮ็ดบ่แยะบ่ขี้หลายปานนี้ตบมือได้จังซั่นตบมือได้กินข้าวกับป้าฮะโอ้ย อันนี้หมู่เดียวกันได้ฮะเขาเกิดก่อนมา2-3
เพื่อน
ทิศนี่แหละ
เขาขี่รถจักรวิ่งเฉยเนาะ
กะอันนั้น ตอนนี้กะ คอยนะพี่น้องเอ้ยเป็นนอนบ่หลับบาง2-3มื้อน่ะ เป็นนอนบ่หลับเป็นแบบว่า คืออยากขายเครื่องพี่น้องสิเล่าสู่ฟังเลยสาวนำหันคืออยากขายเครื่องออนไลน์แต่ยังบ่มีประสบการณ์เลยยังหาประสบการณ์ใหม่ๆก็คือ เบิ่ง เบิ่งใน YouTube แน่พี่น้องเบิ่งใน TikTok แน่เพิ่นขายเครื่องแบบใดนะพี่น้องขายเครื่องแบบใดแล้วก็สิขายอีหยังจังสิมีคนซื้อ แบบว่าเปิดบิลมาขายแล้วจังสิมีคนซื้อหรือบ่สาวน้ำก็ว่าบ่เก่งหั้นนะ เว้าบ่เก่งในด้านการขายคันในด้านการเว้าแบบนี้นี่เก่งอยู่ดอกเว้าได้นี่แบบนี้นี่เว้าแบบ ธรรมศาสตร์มาศาสตร์นี่ได้ของเว้าแบบ เฮาบ่ได้เว้าให้ผู้ใดมาซื้อของนำเฮานะพี่น้องเฮาเว้าเรื่อง YouTube หั้นนะเฮ็ด YouTube เนี่ย
หัวแตกได้ลูกสบาย เอา
ก็เลย เป็นแบบลังเลใจอยู่คิดหน่อยคิดใหญ่อยู่ว่า คันข่อยเปิดบิลมาขายแล้ว สิสร้างตัวตนในสิใดให้คนมาหูจักหั้นนะใน YouTube ก็มีอยู่แต่ว่า เพิ่นขายเครื่องนี่ก็มีหลายๆแบบพี่น้องการสิเริ่มต้นขายเครื่องนี่เฮาต้อง สินค้าตัวนั้นมันดีบ่มันได้มาตรฐานบ่หั้นนะ
เจ้ากำลังลองบ่เลยนี่
กำลังลองอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้องสาวน้ำก็สิลองด้วยตนเองก่อนเด้อ ตอนนี้ลองอยู่สินค้าอย่างหนึ่ง แล้วก็สิมีอีกอย่างที่สองอยากขายสองอย่างเดี๋ยวนี้ค่ะแต่ว่าสาวน้ำบ่ มีประสบการณ์เลยพี่น้องเลยบ่มีประสบการณ์ในการขายเลยแต่ว่าอยากขายหั่นน่ะ อยากขายเดี๋ยวนี้หันเบิ่งอยู่พยายามเบิ่งใน YouTube แล้วก็เบิ่งใน TikTok ที่เพิ่นสอนเพิ่นบอก แล้วก็สิพยายามเฮ็ดให้ได้พี่น้องก็คือสาวน้ำเริ่มต้นเฮ็ด YouTube คือกันสาวน้ำมีผู้หนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้ได้เฮ็ด YouTube บ่นะแล้วบ่ได้ขี้ลายก็บ่ได้ขี้ลายแต่ว่า เรายังสามารถเฮ็ดได้เป็นหยังบ่เฮ็ดบ่ได้เขาคิดแบบนั้นพี่น้องก็คือข้อยสิบอกโลดว่า คนคนนั้น
ตี
<laughs> หรือบ่บอกเนาะก็คือ เพิ่นเฮ็ด YouTube หั้นนะพี่น้องสาวนำก็อยากเฮ็ด YouTube แต่ว่าเว้าบ่เป็นไดอยากถ่ายเอากล้องมาถ่ายในหน้านี่อายแฮงก็เลยสาวนำก็คิดว่าคันเฮาอายอยู่แบบนี้ เฮาสิก้าวหน้าบ่หั้นนะก็เลย อันเลิกงานมาข่อยอยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ย
เอาขึ้นได้อีกเด้อฮะ
เลิกงานมาประมาณ4 ทุ่มสาวนำก็พยายามเอาโทรศัพท์มาปงสนานแล้วก็เว้าอยู่ผู้เดียวสบายดีสบายดีอยู่ผู้เดียวแล้วก็พยายามเว้าพี่น้องสาวนำก็ยังเว้าไหลก็ยังสำเร็จได้หั้นนะ
เด้เด้เด้มันตกแล้ว
ดื้อนี่นี่นี่อ่ะ เออ สาวนำก็ยังเฮ็ดได้อันนี้ขายคือกัน ก็ต้องพยายามเว้าพยายามขายแนวใดให้คนสนใจ
เจ้าลิ้น TikTok เป็นแล้วบ่
เออ TikTok มันบ่ต้องการว่าดินกระดอดอกคันเฮามีสินค้ามาขายก็ขายสินค้าคันสมมุติว่าเฮามีสบู่ก็ขายสบู่ล้างหน้าแม่นสิไปเต้นแอเต้นแอนอยู่แบบนี้ซะบ่แม่นเฮาเต้นดิน
เออ
TikTok เพื่อเต้นเพื่อร่ำเฮาลิ้นเพื่อ
ก็เต้น TikTok แอนแหล้ว
อันนี้มันหักสิเป็นแต่ว่าสาวนำก็ตอนนี้ยังบ่แล่นข้านไปใส่ปลั๊กไฟ ความดื้อบ่ยักแน่สิเฮ็ดแล้วแบบนี้ต้อง สิเฮ็ดแนวใดจะว่าแก้ไขแนวใดนี่ ดื้อโพดนี่บ่อยู่ซื่อๆจักเทื่อฮะนี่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  อ่ะตู้นุ่มตู้นุ่ม ให้แม่ได้เฮ็ดเวียกให้ก้อนถูเอ้ย ซอก็ซอแท้ๆได้ เห็นผู้ใดย่างกายนี่ให้น้ำโดอะ
เอาโทรศัพท์นี่กี้ กี้หล่นเอ้ย เอาโทรศัพท์
ข้างใช่หรือไม่ นี่มากแห้งกับประตูนี่มากแท้ที่เพื่อนนั่งนานตำอยู่ปงปูปงกับหัวค่ะ
เอา เจ็บแห้งนะฮะ
เจอเหลี่ยมประตูแล้ว ลื
แต่ดูเพื่อนนี่ยังเหลี่ยมเชาะ
อข่อย ไปเจอเขาสนค่ะถ้าเราหัวแตกหัวแตน แนวไรมันสิเจ็บนี่เฮ็ดปีนหัวปีนห้าวพี่น้องเอ้ยห้าวอยู่เฮือนยานมีสามหาปีนขึ้นหอนห้าวที่สองผัวง่อยตะปอดอยู่นะต้องเบิ่งตลอดเวลามีลูกดื้อพี่น้องเอ้ยต้องบ่ให้ขาดสายตาขาดสายตาเจ็บปวดมานี่แก้ไขหยังบ่ได้ ตาอุดีก็โทษข่อยแพ้ว่าข่อยเบิ่งลูกบ่ดีแต่มันลื้อ ไปสิเบิ่งทันตลอดเวลา เบิ่งไหลกี่ดอกมันสมมุติว่าเฮาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เป็นลังใส่ได้ซะ หาเด้หาเด้เด้หา นี่ ก็บ่ได้
อยากนุ่มป่ะจ๊ะ
อยากนุ่มบ่ทันได้ส่งนุ่มมากินซ้ำนุ่มก็สิเบิดแล้วพี่น้องบ่กุมมือซ้ำสิไปซื้อนุ่มอีกแล้วมื้อนี้หั่นสิไปซื้อนุ่มกับ อีสังเพิ่นเพิดมาไว้ ห่านหื้ออีกแล้ว เช้ามากินข้าวซิริแลกแหละต้มข้าวต้มไข่ปอดเอา ตัว30ปอนด์แล้วนี่บ่ได้เลือกง่ายเลยเปื่อนเบิดบ้านนี้ปอนไข่ก็ได้ เปื่อนแล้วก็มิ้นเด้มิ้นข้าวนะมัน อยู่มันซ้ำงู เลี้ยงลูกเลยโอ้พี่น้องเอ้ยสบายแห้ง
จะคือสิมีลูกในเร็วๆนี้อยู่บ่
บ้าบ่ได้ให้คนคิดว่าถ้าทุนี่นี่ขั้นเบาได้พี่น้องเด้อขั้นเบาได้ได้ขั้น มันบ่เป็นตามคิดขั้นเพิ่นมากก็เอาแต่ขั้นให้เบาไหลนี่อีก10 ปีข้างหน้าซะให้เพิ่นเอาหนองไหลก่อนแบบว่าเอาหนองก็ไหลแบบหนึ่งเขาทาไหลนะจังสิเอา เพราะว่า
ที่หนึ่งให้เจ้าอยู่บ่ล่ะ
มัน แบบว่าเฮาไหลมากแล้วเฮาก็เอาอยู่ดอกผู้นี้ก็ได้
เบิ่ง เบิ่งอันนี้ว่าคนหนึ่งข่าวถ่าจ้ะฮะ เฮ้ย
นี่แหละก็สิหนึ่งเขาทา กันจะบ่ตื้อหมีตื้อฝาได้พันแม่ได้ จะเลยว่าแม่หิวข้าว ก็ยันดินเกมนะแม่หิวข้าวเห็นอะไรซะบ่หาข้าวให้กินแบบเป็นเดือน
เจ้าสิเลี้ยงบ่ได้สิบ่ให้ลิ้นโทรศัพท์บ่ผู้นี้
สิบ่ให้ลิน แต่ว่าจะสิอดได้หรือบ่เพราะช่วงนี้ สมัยเหมือนเป็นสมัยพัฒนาพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเด็กๆก็ดินโทรศัพท์เพราะมันง่ายตัวเองนะ ลางคนก็ได้นะ
ครับ แม่นข้อยแต่ว่าข้อยบ่เชื่อข้อยบ่อยากให้ลิ้นน้องลูกข้อยมันสิเสียสมอง ลิ้นหลายก็ได้
เบิ่งกว่าแค่สองเด็มเสียสมองนะ
ข้อยสิเปิดโน้ตบุ๊กโลดให้ลิ้น
ลูกชายกันนะพี่น้องเอ้ยดื้อแฮงเลย ข่อยบ่จักแน่สิว่าบางทีบางคืนนี่ข่อยจนสิไห้นะแบบลูกผ้าไห้ก็ไห้ซะพ่อเพิ่นบอกว่า ลูกผ้าไห้ก็ไห้ลูกผ้าหัวก็หัว
เจ้าสิให้น้ำมันเฮ็ดหยัง
ให้บ่ได้ให้บ่ว่ามันเฮ็ดจะได้ก็บ่นอนแบบเหลือใจเด้ดูก็ซะมาเป็นแบบนี้นะคิดอยากให้อยากห้องตัวเองก็บ่จักมาเฮ็ด
เพราะงานสิปล่อยให้มันให้ก็สิพองลมบ่
คันสิปล่อยให้ไห้ก็บ่เป็นมันบ่จักถีบ มันหักอุ้ยคือว่าแบบไผมีดุ
ชงนมให้ลูกชงนมให้ลูก
ขึ้นขั้นไลเองไหมคันปลาไปนี่เรียกเรียกกันนั่นได้นี่ ขั้นไลหลามขันไปเนี่ยฮะ ปีนขึ้นไปโดด แล้วก็ปลั๊กไฟนี่ระดับหนึ่งอยู่สิได้ปีนหาขนหาเอามาอม <laughs> สร้างดื้อแต่เด็กหน่อยแต่ละคนมันกับ
ดื้อแบบนี้
ดื้อแบบนี้บ่ฮะนะ สำหรับลูกชายคนนี้สุดยอดพี่น้องเลยไปแข่งขันกันนี่เขาต้องขวานางวันมาแน่นอน <laughs> อะไรแน่มึงมาได้ เอามูหายไปนะฮะแม่ชาตัวไปแข่งขันความดื้อเลยทุกเอ้ย แม่ต้องได้รางวัลแน่นอน ถ้าแม่ส่งกุฏิสกินมา
เด้ขวดน้ำหั่นปุ๊บ
ไปเลยค่ะ ไปหาปลั๊กไฟได้เนาะ กินบ่ตุตีสิส่ง
ตื่นละ
กินบ่ตุตีนี่ ตุตีจะเบิดแต่สิเฮ็ดได้ซะเอาเงินมาสิไปซื้อให้นี่
เมื่อกี้เอ้ย มักจะได้กับปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟหนึ่ง
จะไปลิ้นปลั๊กไฟบ่
กระตาแหวนหนึ่งทุบทีมเบิดแหวนว่ะ ทุบแหวนทุบ อีสังที ไม่ต้องเลยนี่มันกินตุตีนี่ ตุตีตุตีตุตีเด เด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  ข้างอยู่แบบนี้นะ อยู่นะ
ค้างอยู่แบบนี้บ่เบิ่นมือ
คือลุงเฮียงจะบอกลุงเวียงนะวะฮะ
คือลุง
คือลุงเฮียงวะโอ้ย อะเจ็บเจ็บเจ็บ กินตุตีพี่น้องเอ้ย กินมือละกลางเว้นนี่กินร้ายแน่กลางคืนนี่กินเธอเดียว
นี่บ่เบียกจ้าแต่ละมื้อ
แบบนี้แล้วพี่น้องเอ้ยปนั้นสิขายเครื่องออนไลน์มันจะเอาเวลาแล้วมาแพ็คเครื่องขายกันขายก็ได้
โอ้ยมันบ่ได้ขายแล้ว
อย่าเว้าบ่ได้ขายคะแนนมันมีการ เว้าการจาให้น่าสนใจ การขายเครื่องนี่ต้องเบาเป็นปากเก่งหูจักว่า
จะลองสมมุติเจ้าสิขายกระตุกน้ำให้ข่อยเด้อจะนั่น ลองก่อน
เขาขายไปได้กระตุกหนาเขาบริจาคแกกระตุกหนา
สมมุติว่ากระตุกน้ำเนี่ยนะเจ้าสิหยิบขึ้นมาสนใจ บ่ได้ นี่เขาจะขายปะโอ้โหกระตุกน้ำนี่มันดำมากเลยนั่นเมื่อเฮือนยาไป
ตื่นมาก็ต้องเมื่อยอยู่แล้ว
อ่ะโอเคโอเคจบคลิปเลยก็ได้
เมื่อ ก็โอเคพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็เป็นกำลังใจให้สาวหนำเด้อให้สาวหนำเฮ็ดให้ได้สักมื้อหนึงต้องเฮ็ดให้ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคันเฮาเฮ็ด YouTube อย่างเดียวก็แม่นอยู่ดอกบางที่มันบ่กุ้มกินได้พี่น้องเอ้ยวิวสาวหนำกันน้อยๆหนึงแบบว่าหลามพันหลาม2,000หั่นนะหลามหมดเรือนหนึงก็บ่ได้ฮอด100เหรียญซ้ำแล้วมันบ่พอกินสาวหนำก็เลยหาวิธีออกก็คือ คนเฮานี่คันบ่ค้าขายบ่มีหยังสิดีไปกว่านี้แล้วคิดว่าลองเบิ่งพี่น้องถ้ามันสิบ่ได้ก็ให้บ่ได้ในปีนี้สิได้ก็ให้ได้ในปีนี้บ่ต้องรออีก10ปีข้างหน้าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดมื้อนี้ให้ดีที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ
มันคมจริงๆเว้ย
จังได๋ก็ให้กำลังใจสาวหนำแน่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้องพอกันอีกแล้วคลิปต่อไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยโอเคสบายดี